ค่าครองชีพสูงไหมคะ ที่เกาหลีเหรอ สูงกว่าไทยแน่ๆแหละ แต่ว่าถูกกว่าญี่ปุ่นกินตามร้านอาหารทั่วๆไปอ่ะอย่างต่ำๆประมาณหมื่นวอนก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทเป็นยืนพื้นเลย น้ำเป็นแก้วๆหนึ่งร้อยเป็นขั้นต่ำดีๆหน่อยก็หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านอาหารทั่วๆไปก็ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ ห้าพันวอนคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท คือรูปท้องอ่ะ คือเราไม่ได้ไปกินร้านอาหารเลย
อืม
เราก็ซื้อของเอามาทำเองแล้วมันกินได้เยอะ
เห็นค่าครองชีพสูงอย่าเพิ่งตกใจนะเราส่วนใหญ่ซื้อจากในซูเปอร์มาร์เก็ตค่าครองชีพอยู่ในระดับที่พอรับได้
ที่พักที่เชจูเนี่ยไม่แพง เราเช่าเดือนประมาณ อันนี้รวมค่าน้ำค่าไฟด้วยนะ สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน เนาะ แล้วก็ค่ากินก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นี่เป็นเฉลี่ย ส่วนค่ารถเมล์มันก็ไม่ได้แพงอยู่แล้ว ขาเดียว ยี่สิบห้า บาท ห้องที่เกาหลีอ่ะ ข้างนอกหนาวนะ แต่ข้างในอบอุ่นโดยที่ไม่ต้องเปิดฮีเตอร์เลย ฮีเตอร์เขาอยู่ข้างใต้เป็นท่อน้ำ แล้วเวลาเราจะเปิดฮีเตอร์ปุ๊บ เขาก็จะต้มน้ำแล้วให้น้ำมันไหลตามท่อตามพื้นแล้วมันก็จะอบอุ่นขึ้นมา แต่ตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยยังไม่ได้เปิดฮีเตอร์เลย โอเคอยู่นะ ข้างนอกแบบติดลบห้าติดลบหกอย่างเงี้ย แต่ข้างในอุณหภูมิประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสอง